สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องฮวาจื่อบุปผากลางภัยใน EP ที่ 11-12 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ พระเอกสั่งคนคุ้มกันรอบเรือนจือหวงตลอดทั้งคืน เสาเย่าเป็นคนทำแผลที่คอให้นางเอก แม่เป็นห่วงนางเอกมาก หลังทุกคนไปนอน แม่มาคุยกับนางเอก ขอโทษลูกสาวที่ไม่เคยช่วยอะไรได้เลย นางเอกบอกว่าไม่เป็นไร วันนี้นางเห็นแล้วว่า แม่เป็นห่วงนางมากแค่ไหน สองแม่ลูกกอดกัน เสาเย่าพลอยร้องไห้ตามด้วย พระเอกนำศพคนร้ายมาตรวจสอบ คนจ้างจ้างด้วยทองคำ พระเอกสั่งลูกน้องให้สอบคนที่จับเป็นมาให้ดี ห้ามทำให้ตายเด็ดขาด เช้าวันต่อมา เสาเย่ามานั่งใส่ยาให้นางเอก พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย นางบอกว่าห้ามนางเอกตาย ชีวิตของนางเหลือแค่นางเอกกับพี่ชาย นางขาดใครไม่ได้ นางเอกปลอบเสาเย่าบอกว่าไม่เป็นไร เสาเย่าบอกนางเอกว่า แม่ของนางตายแล้ว นางคิดถึงแม่ เมื่อคืนเห็นนางเอกกับแม่กอดกัน ยิ่งทำให้นางอยากร้องไห้ ด้านพระเอก เขากลับไปบอกนางเซียวว่า ได้พาเสาเย่าไปรักษากับหมอเทวดาแล้ว นางจะไปอยู่กับหมอคนนั้นสักพัก ตอนแรกนางเซียวค้าน แต่พระเอกไม่ยอม นางจำใจตามใจพระเอก วันนี้นางเอกลุกขึ้นมาประดิษฐ์โคมม้าวิ่งแก้เบื่อแต่เช้า และเล่นสนุกกับเหล่าสาวใช้ เพราะไปขายของไม่ได้ นักสืบเฉินนำข่าวมารายงานพระเอก คนร้ายสองคนเมื่อวันก่อนไม่ใช่พวกเดียวกัน คนจ้างวานคงกระเป๋าหนัก จ้างจอมยุทธสองคนมาลงมือ เท่าที่เข็นได้ใช้วิธีติดต่อกันผ่านจดหมาย ไม่เคยพบหน้ามาก่อน เป้าหมายแน่ชัดว่าเป็นสาวเย่ากับตาเฒ่า ยิ่งร้านนางเอกดัง ก็เริ่มมีคนเลียนแบบ โคมม้าวิ่งที่นางเอกประดิษฐ์ขึ้นมา ไม่ได้ทำเล่นๆ นางเอกใช้โคมม้าวิ่ง ดึงดูดลูกค้าให้กลับมาซื้อขนมร้านนาง ซื้อหนึ่งไม้ หมุนโคมได้หนึ่งครั้ง ลูกค้าแย่งกันเล่นสนุก แม้เป็นกิจการเล็กๆ แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไป เพิ่มเครื่องเรือนในแต่ละวัน ก็ถือว่าไม่นั่งกินนอนกินอีกต่อไปแล้ว ขนมถูกขายหมดลงอย่างรวดเร็ว บนคอนางเอกยังมีผ้าพันแผลพันไว้ เพราะยังไม่หายดีนัก พระเอกมาหานางเอก นางเอกบอกเขาว่า วันนี้เสาเย่าไม่มา ที่บ้านมีไก่ตัวหนึ่งไม่สบาย เสาเย่าเลือกอยู่รักษามัน นางเอกพาพระเอกกลับบ้านด้วย เสาเย่าดีใจมากเมื่อได้เจอพี่ชาย เอาของเล่นชิ้นใหม่มาอวด พระเอกมองน้องเห็นได้ชัดว่า น้องสาวของเขาสดใสมากขึ้น สองพี่น้องไปเดินเล่นข้างลำธาร พระเอกถามเสาเย่า อยู่ที่นี่มีความสุขใช่ไหม เสาเย่าตอบว่านางมีความสุข เพราะนางเอกชอบนางมาก และนางเอกก็ชอบพระเอกเช่นเดียวกัน พระเอกยังได้ถามน้อง รู้จักตาเฒ่าคนรับใช้ที่บ้านหรือไม่ เสาเย่าตอบว่ารู้ วันนั้นเขามาคุยกับนาง แปลกมาก ถามเกี่ยวกับท่านแม่ตาย แล้วมีคนมา เสาเย่าพยายามคิด จนนางเริ่มปวดหัว พระเอกบอกน้องว่า เรื่องที่รู้ห้ามบอกใครเด็ดขาด อ๋องหลิงเรียกพบพระเอก ถามว่าเอาเสาเย่าไปไว้ที่ไหน พระเอกตอบว่า น้องไปอยู่ในที่ที่ดีมีความสุขไม่ต้องห่วง เรื่องของน้อง เขาจะเป็นคนดูแลเอง อ๋องหลิงไม่ซักไซ้พระเอกต่อ ด้านนางเอก เริ่มวางแผนการค้าใหม่ๆ คิดขยายกิจการ ให้ฉานลู่กับเป้าเซี่ย นับจำนวนคนที่เข้าออกร้านดังในแต่ละวัน ว่าเป็นจำนวนเท่าใด และได้ข้อสรุปมาว่าเหล่าสุราหวินไหล มีจำนวนลูกค้ามากที่สุด นางเอกจึงวิ่งไปติดต่อเท่าแก่ไป ไม่ได้นำของไปฝากขาย แต่นำของไปมอบให้เป็นเวลา3เดือน ตลอด3เดือนนี้ นางเอกจะทำขนมออกมาใหม่ๆ จ้างคนไปส่งที่เหล่าสุราหวินไหล ตลอดทางก็ให้ชายพวกนั้น ตะโกนว่าขนมนี้มาจากสกุลใด ถือเป็นการโฆษณาร้านของนางเอกอีกทางหนึ่ง ให้คนทั่วไปได้รู้จักมากขึ้น และขนมก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ไม่ถึง3เดือน เหล่าสุรา3แห่งได้ติดต่อนางเอกมา อยากรับขนมของนางเอกไปขายบ้าง นางเอกจึงให้สะใภ้3นัดเท่าแก่3เหล่าสุรามาพบในวันพรุ่งนี้ เพื่อเจรจาราคา เวลาต่อมานางเอกมาหาเท่าแก่ไป ครบ3เดือนที่ตกลงกันไว้แล้ว เท่าแก่ไปกลับไม่อยากยุติสัญญา แต่ครั้งนี้เขาจะจ่ายเงินให้นางเอกตามราคาขนม นางเอกจึงขอขึ้นราคาเป็นชุดละ10อีแปะ เท่าแก่ไปตกลง เพราะถึงยังไงเขาก็เอาไปขายให้ลูกค้าต่อในราคาชุดละ100อีแปะอยู่แล้ว ตกลงการค้าในครั้งนี้ทำให้นางเอกได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำ พระเอกมาหานางเอกที่บ้าน ทั้งสองมีเวลาพูดคุยกัน นางเอกบอกพระเอกว่า ตอนนี้นางรอสะสมเงินให้พอ จากนั้นจะทำให้สกุลฮวามีร้านเป็นของตัวเอง ตั้งฐานที่มั่นคงในเมืองหลวง พระเอกมองนางเอกนิ่ง นางเอกจึงถามเขา เหตุใดไม่พูดอะไรหน่อย นางมีเขาแค่คนเดียวที่ให้คำปรึกษา คนที่บ้านไม่มีใครรู้เรื่องการค้าสักคน อาสะใภ้สามก็มีแต่จะพูดให้เสียกำลังใจ พระเอกบอกนางเอกว่า ทำตามใจตัวเองเถอะ เขาเชื่อในตัวนางอยู่แล้ว เสาเยาวิ่งมาหาพระเอกกับนางเอกพร้อมของเล่นในมือ นางบอกว่าท่านย่านางเอกสอนนางทำและยังถักเปียให้ด้วย เงินเข้ามาในบัญชีเยอะสะใภ้สามก็บ่นว่านางเอกนั้นพอจะฝากขายก็ฝากขายถึง10กว่าร้าน นางคิดบัญชีจนเมื่อยไปหมดแล้ว ถึงปากจะบ่นแต่ก็มีรอยยิ้มของความยินดี ครอบครัวตั้งรากฐานได้มีความสุขกันมากขึ้น กินอิ่มนอนหลับทุกมื้อได้อย่างสบายใจ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ระหว่างมื้ออาหารตอนกลางวัน นางเอกตัดสินใจประกาศเรื่องบางอย่าง นางบอกทุกคนว่ามีเรื่องหนึ่งนางไม่อยากปิดบังใครแล้ว พวกเราสามารถย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองได้แล้ว ทุกคนมีสีหน้าตกตะลึงดีใจกันสุดๆ นางเอกจะใช้เงินที่มีเช่าเรือนหลังหนึ่ง แม้ไม่ใหญ่เท่าจวนก่อนหน้านี้ แต่ก็พออยู่ได้ ทุกคนช่วยกันย้ายข้าวของไปเรือนหลังใหม่ เลือกห้องกันอย่างสบายอกสบายใจ นางเอกบอกกับตัวเอง ขอให้ปู่รอนางก่อน รอให้นางเติมทรัพย์สินให้เต็มตู้เรือนหลังนี้ นางจะไปรับปู่กลับบ้าน ท่านย่ามาคุยกับนางเอก ขั้นตอนต่อไปจะเอาเช่นไร นางเอกตอบว่า นางจะส่งน้องๆวัยเรียนไปเรียนหนังสือ ทำการค้าต่อไป ชีวิตแบบนี้สำหรับนางไม่นับว่ายากอะไร ต่อให้ลำบากมากกว่านี้ นางก็พร้อมที่จะสู้ ชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ท่านย่าของนางเอกอดนึกถึง 43 ชีวิตที่ถูกเนรเทศไปทางเหนือไม่น้อย พวกเขาถูกเนรเทศมาเมืองซานไป ลำบากเป็นอย่างมากเพราะความหนาวเย็น แต่ก็อยู่กันอย่างมีความสุข เพราะอยู่กันเป็นครอบครัว ชาวบ้านมามุงดูครอบครัวนางเอกขนข้าวของเข้าเรือน นินทากันว่าทั้งเรือนมีแต่สตรีจะอยู่กันได้อย่างไร ตอนนั้นหลี่กุ้ยผู้คุ้มกันกลับมา เขาเคยเป็นผู้คุ้มกันของจวนแต่ก่อน พอถูกยึดทรัพย์ครั้งนั้นเขาหนีไป หลี่กุ้ยมาขอความเห็นใจจากนางเอกเพื่อทำงานคุ้มกันอีกครั้ง เขาได้พาพวกพ้องของเขามาด้วยร่วมกัน 15 คน นางเอกกลับรู้สึกว่าหลี่กุ้ยผู้นี้ไม่น่าไว้วางใจ กำลังบีบให้นางรับกลับเข้าทำงานชัดๆ นางเอกจึงบอกหลี่กุ้ยว่า ตอนนี้เรือนของนางไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เงินเดือนที่ให้บ่าวไพร่ลดลงกึ่งหนึ่ง เขารับได้หรือเปล่า หลี่กุ้ยตอบว่า เงินเดือนน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร นางเอกจึงสั่งให้เขาไปหาสะใภ้สามเพื่อดูตัวเซินชีถูกปู่กับพ่อสั่งให้เขียนเทียบเชิญอ๋องเชี่ยนมาดื่มชาที่จวน อ้างว่าตนทั้งสองเป็นขุนนาง ไม่เหมาะที่จะเขียนเทียบเชิญเท่าเซินฉี เซินฉีถามว่าเชิญมาเรื่องอะไร ท่านปู่ตอบว่า สกุลฮวาล่มแล้ว พวกเราจำเป็นต้องเชื่อมสัมพันธ์กับอ๋องเชี่ยน ในเวลานี้เพื่อหาที่หลบภัยให้สกุลของพวกเรา เซินฉีเถียงว่า สกุลของนางเอกถูกใส่ความ รู้กันทั่วทั้งเมืองหลวง เป็นอ๋องเชี่ยนที่บงการสอบสวนให้บีบรับสารภาพ พ่อของเซินฉีจึงถามว่า เช่นนั้นจะให้พวกเราทำอย่างไร เซินฉีตอบว่า อย่างน้อยก็ไม่ควรประจบ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเขียนเทียบเชิญฉบับนั้นอยู่ดี พระเอกได้ข่าวว่านางเอกย้ายเรือนแล้ว เขาจึงตามมา แต่หลี่กุ้ยที่เฝ้าประตูเรือน ไม่ยอมให้พระเอกเข้าไป นางเอกกลับมาจากตลาดพอดี รีบบอกหลี่กุ้ยว่า พระเอกเป็นเพื่อนของนางไม่เป็นไร พระเอกมองไปที่นางเอก นึกถึงคำพูดของเสาเย่าก่อนหน้านี้ ว่านางเอกชอบเขา เวลาที่นางเอกอยู่กับเขา นางดูมีความสุข พระเอกเอาของขวัญแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่มาให้นางเอก นางเอกเชิญพระเอกเข้าบ้าน ลับหลังนาง หลี่กุ้ยนินทานางเอกว่าพาผู้ชายเข้าบ้าน พระเอกพูดกับนางเอกว่า คนคุ้มกันดูเป็นมืออาชีพดี ยามนี้บ้านนางเอกมีเงินทองมากกว่าแต่ก่อน ย่อมมีคนอิจฉา ขอให้นางเอกระวังตัวด้วย หากมีอะไรเขาช่วยได้ก็บอก นางเอกให้พระเอกวางใจเถอะ เสาเย่าอยู่ที่นี่จะไม่เป็นอะไรแน่นอน นางรู้ว่าเขาห่วงน้อง พระเอกกลับบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของเสาเย่าหรอก นางเอกมีท่าทีเขินอาย นางเลี่ยงอาการเขิน เลยก้มลงมองสิ่งที่พระเอกให้เป็นของขวัญ เปิดกล่องนั้นออกดู พระเอกบอกว่ามันคือซิ่วเจียน ใช้ป้องกันตัว เสาเย่าวิ่งมาหาพระเอก ถามว่าเขามาทำอะไร พระเอกตอบว่าวันนี้มาทำงานอยู่ด้านนอกเลยแวะมา พรุ่งนี้จะพานางไปเที่ยวด้วย เสาเย่ากลับบอกว่านางไม่อยากไป อยากอยู่เป็นเพื่อนนางเอกมากกว่า แต่ถ้าหากนางเอกไปเที่ยวด้วยกันนางก็จะไป ข่าวคราวเรื่องที่พระเอกมาบ้านนางเอก ถูกนำมารายงานแม่ของนางเอกกับสะใภ้รอง แม่นางเอกคิดว่าเขามาหาสาวเย่า แต่คนในเรือนต่างรู้ดีว่าพระเอกมาหานางเอก บอกให้แม่นางเอกระวังไว้หน่อยก็ดี เซินชีตัดสินใจออกจากบ้านสักพัก เขารู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่พ่อและปู่บังคับให้ทำ เลยตั้งใจว่าสอบขุนนางคราวนี้ เขาจะไปหาที่เงียบๆอ่านหนังสือ ไม่พึ่งพาทางบ้าน เซินฮวนห้ามปรามพี่ชาย แต่เซินฉีไม่ฟัง เซินฉีเดินผ่านร้านนางเอกในตลาด เขาทำหนังสือตก นางเอกวิ่งเข้าไปทักทาย ซ้ำยังจะช่วยเขาถือของ พระเอกหึงทั้งสองคน เดินเข้าไปหาและบอกนางเอกว่า เขาช่วยเซินฉีเอง พระเอกนางเอกมาส่งเซินฉียังที่พักของเขา นางเอกมองดูเรือนแห่งนี้ ทรุดโทรมไม่เหมาะกับฐานะทางบ้านของเซินฉี เซินฉีบอกนางเอกว่าที่นี่ดีแล้ว เขาไม่อยากใช้เงินที่บ้าน นางเอกเสนอตัว หากมีอะไรให้นางช่วยเหลือก็บอกได้ จากนั้นนางเอกกับพระเอกขอตัวกลับ เซินฉีมองตามหลังทั้งสองคน นึกสงสัยว่าพระเอกนางเอกเป็นอะไรกัน นางเอกกลับมาบ้าน สั่งให้สาวใช้ ซื้อเสื้อผ้าอาหารกับเครื่องนอนเพิ่ม ซื้อพู่กันกับกระดาษและหมึกเตรียมเงินอีกหนึ่งก้วน ส่งไปที่เรือนของเซินฉีทุกเดือน เดือนละ1ชุด หากเขาถามก็ให้บอกว่าท่านย่าของนางเป็นคนฝากให้ อนุชินรักและเอ็นดูหลี่เกอเอ๋อมากกว่าผู้ใด ซื้อพู่กันอันใหม่ให้เด็กน้อยใช้ กลับถูกเขาปาทิ้ง บอกว่าใครอยากได้ของสิ่งนี้จากนางกัน อนุชินเสียใจถึงกับร้องไห้ วันนี้เด็กๆสกุลฮวาหนีเรียนกลับบ้าน ให้เหตุผลว่าคนที่สำนักศึกษาดูถูกและรังแกพวกตน แม้แต่อาจารย์ก็ไม่สนใจ แล้วจะเรียนไปเพื่ออะไร อนาคตไม่มีวันสอบจองหวนได้สะใภ้บอกหลี่เกอเอ๋อว่าไม่ใช่แบบนั้น คนพวกนั้นโกหกลูก หลี่เกอเอ๋อตอบว่าเขาไปถามอาจารย์มาแล้ว อาจารย์ก็บอกเช่นนั้นเหมือนกันว่าเขาไม่มีวันสอบจองหวนได้ สองแม่ลูกเลยทะเลาะกัน หลี่เกอเอ๋อวิ่งหนีออกจากบ้านสะใภ้รองวิ่งมาหานางเอก บอกว่าลูกหายไป คนทั้งเรือนออกตามหาหลี่เกอเอ๋อให้วุ่น เด็กน้อยได้ยินเสียงคนเรียก จึงรีบซ่อนตัว ด้านหลังของเขาคือสระน้ำ เขาไม่ทันระวัง เลยทำให้ตัวเองตกลงไปในสระ ตะเกียกตะกายร้องขอความช่วยเหลือ อนุฉินมาเห็นเขาพอดี นางรีบกระโดดลงไปในน้ำช่วยหลี่เกอเอ๋อขึ้นมา คนอื่นๆที่ได้ยินก็รีบตามมาดูเหตุการณ์ ให้บ่าวรับใช้ลงไปช่วยอนุฉินกับหลี่เกอเอ๋อ หลังพาร่างขึ้นมาสะใภ้รองกอดลูกชายไว้แน่น ขณะที่อนุฉินก็ร้องไห้เช่นกัน นางเรียกหลี่เกอเอ๋อว่าลูก คนทั้งเรือนเลิ่กลั่ก บางคนทำหน้าสงสัย สะใภ้รองตบหน้าอนุฉิน บอกให้หุบปากแล้วเร่งพาลูกกลับบ้าน อนุฉินจับไข้เพ้อถึงหลี่เกอเอ๋อ คุณหนูฉินทนไม่ไหวเลยมาหาหลี่เกอเอ๋อ บอกความจริงกับเด็กน้อยว่า อนุฉินคือแม่แท้ๆของเขา สะใภ้รองอึดอัดใจ นางรีบมาปรึกษาสะใภ้สาม นางต้องการไล่อนุฉินออกจากเรือน แม้แต่วินาทีเดียวนางก็ไม่อยากให้อยู่ บ่าวรับใช้แบกร่างอนุฉินทั้งที่ยังป่วยเตรียมพาออกจากเรือน นางเอกมาเห็นเสียก่อน ถามว่าเกิดอะไรขึ้น สะใภ้รองตอบว่า อนุฉินทำผิดกฎของจวน ให้อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว นางเอกเริ่มเข้าใจว่าเรื่องเป็นเช่นไร จึงบอกว่าถึงแม้อนุฉินจะทำผิดกฎ แต่นางก็ได้ช่วยชีวิตหลี่เกอเอ๋อเอาไว้ ทิ้งนางไว้ข้างนอกมีแต่จะตาย ได้ยินมาว่าเถ้าแก่โรงเตี๊ยมใกล้ๆนี้ ต้องการคนที่ทำงานเก่งพอดี ให้อนุฉินไปทำงานที่นั่น ทุกวันที่ 10 20 และ 30 ของเดือน ให้กลับมารายงานตัวที่จวน นอกเหนือจากนั้น ห้ามกลับบ้าน นางเอกถามสะใภ้รองว่าพอใจหรือไม่ สะใภ้รองไม่ตอบเลือกเดินหนี จึงเป็นอันตกลงตามนั้น คุณหนูฉินเองก็ตามไปดูแลแม่ นางเอกเพิ่งรู้ความจริงว่าอนุฉินเป็นแม่ของหลี่เกอเอ๋อ นางนั่งเครียดอยู่ภายในศาลา พระเอกมาหา นางเอกพูดกับพระเอกว่า นางแทบไม่รู้เลยว่า คนในครอบครัวเป็นเช่นไร พระเอกปลอบใจนางเอก ความจริงครอบครัวก็เป็นเช่นนี้ แม้คนในครอบครัวจะมีมาก แต่จะมีสักกี่คนที่มีวาสนาผูกพันกันจริง นางเอกบอกกับพระเอกว่านางรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้รู้จักกับเขา พระเอกนึกในใจ หากนางรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา นางจะโกรธแค้นเขาหรือไม่ สะใภ้รองถูกหลี่กุ้ยรีดไถเงิน เขาบอกว่าเขาเป็นคนลงไปช่วยหลี่เกอเอ๋อขึ้นมาจากน้ำ ควรได้รับรางวัลสักหน่อย สะใภ้รองจำใจให้ หลายวันมานี้ นางเอกวุ่นวายอยู่กับการหาสถานศึกษาให้เด็กๆ หลายที่ไม่ยอมรับ นางเอกจึงไปตามตื้ออาจารย์ให้มาสอน แต่ไม่มีใครรับสอนเลย เขาออกบ้านโน้นบ้านนี้ จนเหลือแค่อาจารย์สองท่านที่ยังไม่ได้ไปพบ นางเอกคิดว่าจะไปหาพวกเขาในวันพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้กลับบ้านเสียก่อน ทันทีที่นางเอกลงรถม้า พระเอกทักทายนาง ชวนนางเอกไปเลือกซื้อเสื้อผ้าให้สาวเย้าด้วยกัน พระเอกยังได้ซื้อให้นางเอกหนึ่งชุด นางเอกจึงเลือกให้เขาบ้าง คนขายทักทายว่าสองชุดนี้ตัดมาจากผ้าเดียวกัน พระเอกกับนางเอกดูเหมือนคู่สามีภรรยาที่เหมาะสมกันเสียจริง แน่นอนว่าทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างก็เขิน ระหว่างกลับ พระเอกเห็นในมือนางเอกมีกระดาษอยู่ 2-3 แผ่น จึงถามนางว่าคืออะไร นางเอกตอบว่าเป็นรายชื่อของอาจารย์ที่นางอยากจะเชิญมาสอนที่บ้าน แต่ไม่มีใครมาเลย พระเอกบอกนางเอก ปัญหาล้วนมีทางแก้เสมอ อย่าเพิ่งใจร้อน เซินฉีมาพบเพื่อนที่ตลาด ทันได้ยินกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งถากถางนางเอก บอกว่าเรือนของนางเอกมีแต่สตรี ใครจะกล้าเข้าไปสอนหนังสือในเรือนหลังนั้น หากเข้าไป ย่อมตกเป็นข่าวลืออย่างแน่นอน เซินฉีไม่พอใจที่มีคนว่าร้ายสกุลฮวา เขาจึงมีปากเสียงกับคนพวกนั้น ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 11-12 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า